โอ้บัวเงินโอ้โห1,050ท่านผู้ชมบอกเลยว่าสุดปังปุริเย่
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สี่ไฮจะนายจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ UFAPJ88 กับเกม G Lucky coming นะจ๊ะทุกคน จะบอกเลยว่าก็เป็นเกมกาเนซ่านะจ๊ะแต่อยู่ในค่าย PG นะทุกคนbet ไปเลยปั๊บ bet เป็นที่ 20 ดอกนี้แล้วโอ้โหยังไม่มีอะไร เรื่อยๆรัวๆแล้วนะจ๊ะโอ้โหดอกแรกยังไม่มาเลยท่านผู้ชมโอ้โห ตุนมือนี้บอกเลยจัดหนักจัดเต็มรับมาดอกเมื่อกี้โอ้โห ไวเหลือเชื่อ 420ท่านผู้ชมเจอกาเนชาเข้าไปนะจ๊ะหรือว่าพระพิฆเนศของเราอุ้ยดาบรับดอกบัวมาอีก100สวยๆงามๆปังๆไหลต่อไหลลื่นไม่มีสะดุดเลยนะจ๊ะทุกคนโอ้โหเอารัวรัวสล็อตกันหน่อยนะจ๊ะดอกนี้นะหมดไวไปไวจ้ะท่านผู้ชม มานะโอ้ดอกนี้อุ้ยปุ๊บปั๊บรับโชค300อีกแล้วยังไงพี่จ๋าจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบหน่อยนะจ๊ะ Lucky coming เด้อโอ้ยเกม PG นี้ก็มีเกมที่น่าเล่นอีกมากมายเลยนะท่านผู้ชมแต่คลิปนี้ไม่แนะนำให้เล่นตามรับมา100ปั่นสวยๆงามๆกันไปเลยนะอุ้ยไม่ได้ยุ่งยากเลยนะสำหรับ สล็อตก็มีแบบว่า3 bet 50บ้างนะทุกคนมีแค่3หน้า3สล็อตหมุนให้ตรงกันเท่านั้นเองนะจ๊ะ มาไม่ว่าจะเป็นสีไหนดอกไหนก็ใจไม่เหมือนกันนะทุกคนอุ้ยดอกนี้ปุ๊บปับรับโชคไปอีกแล้วท่านผู้ชมอู้ดอกนี้คูณ3เข้าไป150ให้มันรู้เรื่องดิจ้าอุ้ยนะรับไปบัวทองมานี่รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยจริงๆนะทุกคนโอ้บัวเงินโอ้โห1,050ท่านผู้ชมบอกเลยว่าสุดปังปุริเย่จริงๆ พักไว้ที่ตรงนี้ดีกว่าบวกมาแบบว่าเกือบพันแล้วนะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อสุดเด้อบ๊ายบายจ้า